สวัสดีจ้าพี่น้องมาพ้อกับหนูอีกแล้วค่ะในช่องหนูเมย์กินแซ่บจ้ามาจ้าพี่น้องมื้อนี้ โอ้ยคิดฮอดพี่น้องหลายค่ะมาค่ะ หายไปเดือนกว่า ไปเข้าโรงพยาบาลจ้ะพี่น้องเป็นไส้ติ่งเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะมาแซ่บๆนำกันเด้อมื้อนี้เฮามีข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าค่ะพี่น้องหายไปโดนค่ะเป็นเดือนกว่าเพราะว่าหนูเป็นไส้ติ่งเนาะค่ะพี่น้องนี่อันนี้ก็เพิ่งกินได้ค่ะพี่น้องนี่ เพิ่งลอง นะคะ มามาแซ่บๆนำกันจ้ะบ่เว้าหยังหลาย คิดอยาก เมนูแรกที่อยากกินคือนี่ค่ะออกจากโรงพยาบาลมานี่ ขนมจีน ซาวน้ำปลาร้า หายไปโดนคิดฮอดพี่น้องสุผู้สุคนค่ะพี่น้อง อืม หายไปโดนกับจักสิเว้าอิหยังล่ะค่ะพี่น้อง แอบเขินๆกล้องอยู่นะคะ อืม ใส่ลูกชิ้นปลามานำค่ะพี่น้องมัน หน่อไม้ บ่ทันได้กล้ากินเผ็ดปานใดจ้ะ ซดน้ำ เข้าโรงพยาบาล อัน ที่แรกเจ็บท้องไหมคะพี่น้องก็เลยไปคลินิก ตอนแรกบ่รู้ว่าเจ้าของเป็นไส้ติ่งไหมคะพี่น้อง อืม คุณหมอเลยคลำท้องมึง กดเข้าไปนะคะ อันนี้สิมาบอกประสบการณ์การเป็นไส้ติ่งเนาะคะพี่น้อง ที่แรกมันจะเจ็บอยู่อ่า รอบสะดือ อืม มื้อแรกเจ็บอยู่รอบสะดือ เป็นที่แรกคือจั่งวายท้องไหมคะ มื้อนี้วายท้องแล้วแล้ว อืม มื้อนั้นกินตำบักหุ่งปรากฏว่าแซ่บแซ่บ อืม บัดทีนี้กินตำบักหุ่งแล้วแล้วเจ็บท้องขึ้นไหมคะ จากเจ็บอยู่รอบสะดือ ย้ายลงมาข้างขวาท้องน้อยข้างขวา อืม หมอเลยคลำมึง เพิ่นเอานิ้วกด มือกด กดลงไป เจ็บอยู่ค่ะตอนกด แต่ว่าเวลาเอามือออกอะเพิ่นเอามือออกเด้งออก เจ็บแบบอยากกระโดดลงเตียงนะคะพี่น้องอืม เพิ่นเลยบอกว่า ไปโรงพยาบาลเลยนะ สงสัยคนไข้เป็นไส้ติ่งว่าซั่นว่า อืม ไปฮอดโรงพยาบาลแม่นอีหลีค่ะพี่น้องเป็นไส้ติ่ง ได้ผ่า ไปวันที่เก้าค่ะพี่น้อง ได้ผ่าวันที่สิบเอ็ด เดือนมิถุนา เดือนนี้ก็ไกลมาแล้วเหรอค่ะ เดือนกว่าๆ อืม คิดอยากข้าวปุ้นอำลำอำลำอยู่ค่ะ แต่ว่าคุณหมอสั่งห้ามเนาะค่ะเนาะพี่น้อง บ่ได้กินเผ็ดโดน อืม อืม ขึ้น มื้อนี้ก็เว้าหลายแหน่จักหน่อยค่ะพี่น้อง คิดฮอดพี่น้องหลาย กลับมาแล้วนะคะ แต่ว่าก็บ่ทันได้เต็มที่ปานใดค่ะพี่น้อง บางอย่างก็ยังกินไม่ได้นะคะพี่น้อง คาร่ำไปก่อน ครับผัก ทั้งแซ่บทั้งนัว อืม เผ็ดตอนท้ายจ้ะพี่น้อง หน้าแดงเลย แล้วก็เช็ดน้ำ อืม แซ่บสะใจ อืม กับลูกชิ้นปลาแซ่บคัก อืม อืม แซ่บ นัว สมอยากจ้ะพี่น้อง เฮ็ดมาพอกินหมด อิ่มพอดีค่ะพี่น้อง จ้ามื้อนี้หนูเมย์ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูเมย์กินแซ่บในเด้อค่ะพี่น้องกลับมาแล้วค่ะ เริ่มสิหายดีแล้วค่ะพี่น้อง มาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะพี่น้องมื้อนี้หนูเมย์ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ